แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ทุกวันนี้ทุกคนต่างเข้าถึงโซเชียลต่างๆ อย่าง Facebook Instagram Twitter ได้ทุกที่ทุกเวลา และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้ว ขณะเดียวกันก็มีผู้ได้รับผลกระทบในแง่ลบมากมาย จากในโซเชียลในทุกวันนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเหยื่อของ Cyberbullying Cyberbullying หรือการละลานทางไซเบอร์ ทุกคนคงเคยได้ยินหรืออาจจะเคยเผลอทำลงไปโดยไม่รู้ตัว Cyberbullying คือการละลานทางไซเบอร์ เช่น การกลั่นแกล้ง การให้ร้าย การด่าว่า การข่มเหง หรือการรังแกผู้อื่นทางสื่อสังคมต่างๆ โดยใช้เครื่องมือสื่อสาร เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเครือข่ายสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram แชท หรือเว็บไซต์ต่างๆ ก็เป็นเครื่องมือในการรังแกและกลั่นแกล้งกัน โดยเป็นการเฉพาะเจาะจงบุคคลเป้าหมาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการรังแกที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบ แล้วการถูกไซเบอร์บูลลี่อิงมีรูปแบบใดบ้างล่ะ ทำให้อับอาย สร้างความเสียหาย อาจจะด้วยการแชท Facebook หรือ LINE มาต่อว่า เพื่อกุข่าวเรื่องที่ไม่เป็นความจริง ให้เกิดกระแสพูดต่อๆกันไป การแฉด้วยคลิป โดยเป็นคลิปอนาจาร หรือคลิปที่เหยื่อถูกทำร้าย หรือรุมแกล้งแล้วนำคลิปไปโพสต์ จนเกิดคอมเมนต์เสียหายต่อเหยื่อ การแอบอ้างตัวตนหรือสวมรอย ใช้เฟซบุ๊กผู้อื่น โพสต์ข้อความหยาบคาย ให้ร้ายบุคคล หรือการโพสต์รูปอนาจาร การแบล็กเมล์กัน โดยนำความลับหรือภาพลับของเพื่อนมาเปิดเผย ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ นอกจากนี้อาจเป็นเรื่องการสร้างกลุ่มในโซเชียลเพื่อโจมตีโดยเฉพาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อผู้เสียหาย ทั้งก่อให้เกิดความเครียด กังวล หวาดกลัว และอับอาย รวมไปถึงสิ่งที่คาดไม่ถึง อย่างการฆ่าตัวตายเลยก็เป็นได้ การไซเบอร์บูลลี่ไม่ได้เพียงเกิดปัญหาแค่เพียงตัวคนที่ถูกบูลลี่เท่านั้น ยังส่งผลต่อคนรอบข้างหรือคนในสังคมเช่นกัน และเป็นต้นเหตุการนำไปสู่การเกิดพฤติกรรมเสี่ยงหรือรุนแรงต่างๆ แล้วเรามีวิธีการอะไรบ้างล่ะในการรับมือการถูกกลั่นแกล้ง วิธีการป้องกันตัวการถูกไซเบอร์บูลลี่ อย่าตอบสนองข้อความกลั่นแกล้ง เพราะจะทำให้สถานการณ์แย่ลง และเป็นสิ่งที่ผู้ละลานต้องการให้เกิดขึ้น ไม่เอาคืน การแก้แค้นหรือตอบโต้ด้วยวิธีเดียวกัน จะทำให้ไม่ต่างจากคนที่กลั่นแกล้งเรา อาจทำให้เรากระทำความผิดและเป็นจำเลยสังคมแทน ตัดช่องทางการติดต่อ โดยลบ แบน บล็อก ทุกช่องทางที่เชื่อมต่อกับคนที่มาระราน ระมัดระวังการติดต่อกับคนกลุ่มนี้ เก็บหลักฐาน บันทึกภาพและข้อความที่ทำร้ายคุณ เพื่อรายงานผู้ปกครองหรือผู้บังคับใช้กฎหมาย ในทางกฎหมายแล้วยังไม่มีกฎหมายที่คุ้มครองการถูก Cyberbullying โดยเฉพาะ แต่มีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองที่พอจะสามารถนำมาใช้ได้ อาทิเช่น การนำข้อมูลที่มีลักษณะลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 วงเล็บ 4 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือการนำภาพของผู้อื่น ซึ่งเกิดจากการตัดต่อ ต่อเติม หรือดัดแปลงด้วยวิธีการใดๆ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ โดยอาจทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับความอับอาย มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา 16 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี และปรับไม่เกิน 200,000 บาท เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะสามารถก้าวผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ผู้คนรอบข้างก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผ่านอุปสรรค แม้ว่ามันอาจจะยากลำบาก แต่เมื่อผ่านมาได้แล้ว เราก็จะมีเกราะป้องกันตัวเองเพิ่มขึ้น และพบทางออกที่ดี